สั้นๆรักนะครับ
ได้ โอ้ย อ้อ อ้อ
เห็นไหม
สั้นๆได้ใจความ
คนคนแรกมันได้เปรียบอย่างนี้นี่แหละ
อ้อ นี่ล่ะนี่ล่ะนะคะเอาละ
เลโก้ คนที่สอง
อ่า
วิลเลียมบอกรัก LYKYOU ไปแล้ว LYKN ครับ รักนะครับ
ว้า คนตั้งเยอะแยะมาบอกอะไรตรงนี้
เขินอะไรโก้ บอกรักอะไรตรงนี้
ปะโถเอ้ย อ่ะ
อ่า
อ่าเลโก้บอกรัก LYKN ละ
อ่า
ไอเราก็ไม่รู้จะพูดอะไรเลย ขอบคุณแล้วนะครับผม ขอบคุณที่มาเชียร์
กรีดกรีดกรีดได้เลยฮะ
ขอบคุณที่มาเชียร์ LYKN ในวันนี้นะครับผมแล้วก็ถ้ามีงานไหนก็อยากให้ทุกคนไปดูพวกเราบ่อยๆนะครับพวกเราอยากเจอ LYKYOU ทุกคนทุกครั้งที่ไปโชว์นะครับผม
อ่า
LYKYOU อยากเจอ LYKN ไหม ไอ้ยพรุ่งนี้ LYKN ก็มีงานนะครับไปเจอกันได้ อย่าลืมไปเจอกันนะครับ
อ่า เอาละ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 
โอเค อ่าครับผมค่ะ ก็ถ้าพวกคุณอยากเห็น หมู่ห้าหน้าหล่อแบบนี้
ไปเลยหมู่ห้าหน้าหลอก
บนไทม์ไลน์ของคุณบ่อยๆนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามนะครับ LYKN Official ครับทุกโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มนะครับ X ไอ จี Facebook หรือว่า TikTok แอปอื่นๆในอนาคตนะครับ
อ่า
ก็จะเจอ หมู่ห้าหน้าหล่อ แบบนี้นะครับบ่อยๆ แล้วก็อย่าลืมนะครับอีเวนต์ช่วงนี้เราเยอะมากก็ให้กำลังใจกันได้นะครับพวกเรารอเจอ LYKYOU ทุกคนทุกวันเลยนะครับ ก็ขอบคุณที่มาวันนี้ครับ รักนะครับ
อ่า
คนสุดท้าย ขอคมคม
ตัวท็อปไม่ได้ตัวท็อป
เออ เออ ขอบคุณไปแล้ว บอกรักไปแล้ว งั้นผมมา
อ่ะ อ่ะ
ร้องเพลงร้อง
เฮ้ย
อ่ะแล้วลุ้นละตอนนี้
ร้องอะไร ผมจะบอกสั้นๆพอว่า โชว์พิเศษเนี่ยคนรวมโปมากเลยนะครับผม
โอ้ ว้าว spoil ซะแล้วว้าว
แต่ว่าแต่ว่าโป๊ของแต่ละคนไม่เท่ากัน
อ๋อ
อ่า ใช่ไหมสำหรับวิลเลียมเนี่ยไม่ติดกระดุมเม็ดบนก็คือโป๊แล้ว เลโก้นี่เนี่ยเหงื่อออกงี้ก็คือโป๊แล้วน้องเด็กอยู่
อ่า
แต่ของพี่นัทกับพี่ตุ้ยพี่ฮงเนี่ย
พี่พี่
พอแล้วพอแล้ว
อย่าเพิ่งพูดถ้ายังไม่ถึงวัน fitting
อ๋อ
เห็นปะ
เรายังไม่รู้ด้วย
spoil ก่อนวัน fitting ไปเลย
อ๋อนะคะ
ก็ฝากติดตามนะครับ เหมือนที่เพื่อนๆบอกเลย แล้วก็รักทุกคนนะจ๊ะ baby
เออนะคะโอ้เดี๋ยวให้